ฝั่ง
ฝั่งโน้นใช่ไหมคะ
ซ้ายมือเนาะ
โอเคค่ะ
จะได้ไม่ต้องเดินย้อนนะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official นะคะ ตอนนี้เรา นี่ค่ะ วัดมหาธาตุ
มันมันสูง เออ เออทางร้านหอยอ่ะทางลุงแดง ทางร้านหอยมันยังแรงเนี่ยผมเห็นเขาลงข่าวกันนะที่ว่าอ่างน้ำ
น้ำยังไม่มีนะ
น้ำยังไม่มีเลยเนี่ยแค่ห่างกันไม่ถึงยี่สิบโลเนี่ย
เดี๋ยวคุณลุง
เขาลง
คุณลุงแดงจะไปรอเราฝั่งโน้นนะคะ เราก็จะไป มันใหญ่ไปไหม โอเค
ไม่ของสุโขทัยแล้วไม่ต้องตกเลยครับตะไคร้ขอให้แพร่ตก
สวยเนาะ
ถ้าท่วมที่นี่
พ่อถ่ายให้แม่หน่อย
มันไม่ได้เกี่ยวกับน้ำ
ถ่ายรูปให้แม่หน่อย
แต่ถ้าจะท่วมที่นี่ได้ต้องน้ำมาจากทางตากมาจากทางทุ่งเสลี่ยม
เอาพ่อถ่ายรูปนิ่งนะ เอาเอากล้องพ่อนะ
มันคนละเส้น
โอ้ <laughs> เราก็งง
บอกว่าเนี่ย
เอา
กับคนที่คนละจังหวัด
กดตรงไหน
ห่างกันยี่สิบโลเนี่ยบ้านลุงแดงเนี่ยเขาอยู่ร้านหอยเนี่ย
กดตัวล่างหรือตัวบน
บอกคลองต่างๆน้ำแห้งแล้งหมดไม่มีน้ำ
ได้ไหมตรงขาวๆอ่ะ
ขาวล่างใช่ไหม
อืม โอเค
ไอ้ที่ไม่ได้ที่มาก็อ้ำไปเรื่อย
มือแม่คอยมาคอยนิ่งหน่อย เนี่ยมันมีขีดอยู่ให้มันนิ่งๆนะถ้าแม่บอกนิ่ง โอ้สวยมากสวยมาก มาแล้วนี่ค่ะ จืด เสาเพิ่นใหญ่จังเนาะ สุโขทัยค่ะ ดูปางองค์ใหญ่ ห้ามปีนป่าย นี่ สวยค่ะ สวย ค่ะ นี่สูงเลย สูงเลย นะคะ เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปค่ะ